คือจริงๆแล้วไม่ทราบมาก่อนเลยว่า เป็นโรคหัวใจนะคะ เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เราทำไมถึงเหนื่อยง่ายจัง ตรวจสุขภาพก็เลยมาเจออย่างนี้แหละค่ะ ส่งมาหาคุณหมอคม ทำเอ็กโคแล้วคุณหมอก็บอกว่า มันผิดปกตินะ บอกว่าหัวใจมันทำงานไม่ปกติ ตรวจสุขภาพเสร็จ คุณหมอคมก็บอกว่า ก็ทำที่นี่แหละนะ ก็ตัดสินใจ ถ้าเผื่อเราไม่ทำ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะวูบไปวันไหน คุณหมอก็ดูแลเร็วมากเลย อยู่นครปฐมค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มารักษาที่นี่ คือรักษาที่นี่ตลอดเลย คือมีมีเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าที่นี่ดีนะ บริการดีนะ ดูแลดี เราก็มาเราก็เจอด้วยตัวเอง คุณหมอก็เรียกว่าใส่ใจคนไข้จะนัดแล้วก็จะเตือนว่า อย่าลืมนัดหมอนะ อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าดีนะ ค่ะ ก็เลยมาตลอด ก็ถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่เรารู้จักนะ ก็จะบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์หัวใจนะ แล้วก็ดูแลรักษาเราอย่างดี คุณหมอก็ติดตามอาการของเราเป็นอย่างดี ค่ะ ก็ น่าจะเป็น ที่มั่นใจได้ของคนไข้อะค่ะ